อ่า เบรกสอง
อ้าวมาแล้วเวทีทอง เราจะในรอบนี้เขาเรียกว่ารอบเติมตำแหน่งนะขาดหายไปแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆโอเค
เติมตำแหน่ง
รอบนี้นะเราจะให้วินแนะนำแท่นกันดีกว่าอ่ะอาร์เมอร์แท่นของ
เริ่มจาก พี่อาร์เมอร์ เค เอฟ ซี นะฮะ ก็ช่วงพักเบรกเมื่อกี้นะฮะก็ไปวิ่งไล่ตบอาร์มวิ่งไล่ตบไอ้เติร์ดอย่างเมามันนะเนื่องจากว่ามันทำให้ไม่ได้ทองนะฮะ
สามคะแนน
สามคะแนน
เออ
ส่วนไอ้เติร์ดนะฮะก็รอยฟกช้ำจากการวิ่งมา อยู่ที่แท่นของอายิโนโมเติร์ดนะฮะเอ้ยโมโตะโมโตะ
โอ้ต
อะไร
สองคะแนน
เฮ้ย มาแล้ว
ส่วน
พิธีกรนะฮะ
เราสองคนอยู่ที่แท่นของ เอ็ม เค Restaurant
แต่ว่ารางวัลพิเศษวันนี้นะมาได้ฟักทองตามือ
แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนมอบทองหนึ่งบาทในกรณีที่
จะแจกทองหนึ่งบาท
สองรอบเลือกรวมกันไม่เกินหกตำแหน่ง
สองรอบ รวม อ่าหกหมายว่าในการเลือกตัวอักษรหกครั้ง
เมล็ดฟักทอง
อักษรหรือสลากก็ได้หกครั้งไม่เกินหกครั้งสองรอบนะได้แน่
เมล็ดฟักทอง
แต่ โอเคโอเคเราจะให้อาร์เมอร์เล่นก่อน
พอแล้ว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 
มากสุดเลยหนึ่งสองสามสี่
เมล็ดฟัก
อาร์เมอร์หนึ่งสองสามสี่
ฟัก
อ่ะอาร์เมอร์เลือกเลยหนึ่งสองสามสี่
เอาเอาย้อนกลับและกันเอาเสีย
เอาเบอร์อะไรก็ได้โตแล้ว
โอ้ยนี่กัน
สี่ เบอร์สี่นะ
อ่า มีมีเวียนเวียนมีแปดตำแหน่งใช่ไหม
แปดตำแหน่ง
อ่าเราจะให้อาร์เมอร์เลือกก่อนตำแหน่งที่หนึ่งถึงแปดเอาตำแหน่งไหนดี
เมล็ดฟัก
เอาตำแหน่งที่ที่ห้าครับ
ห้าอยู่ไหนวะ
อ๋อตำแหน่งตัวเทนะครับ
หนึ่ง อ้าวพร้อมแล้ว
อ้ามาแล้วนี่
ตำแหน่งที่ห้ารอเรือสระอิครับ
จะตอบเลยบ้างหลังหรือจะเลือกต่อ
ยังครับยังยังเอาเอาสองครับสอง
เอ๊ะ
รอเรือสระอีครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสามวะ
มาช่วย
ไม่ใช่ เอาแปดครับแปด
เมล็ด ฟัก
แปด นอหนูฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีแต่รอเรือวะ
เฮ้ยรอเรือกะลันฮะรอเรือกะลัน
ดีไม่ดี
ตอบครับตอบครับตอบ
ตอบว่า
ตอบว่า
ศรีนครินทร์ครับ
ถูกต้อง
ไอไอ ไอเมล็ดฟัก
เนอะแปลว่าอาร์เมอร์ได้ตำแหน่งที่เหลือไปห้าตำแหน่งเลยห้าคะแนนรวม
เมล็ด
ห้าคำห้าคะแนน
เป็นแปดคะแนน
เมล็ดฟัก อยู่
เออถ้าไปอีก
ถ้าฟักอีกรอบนี่กูเตะกูเตะก้านคอนะ
ศรีนครินทร์เป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสวนสาธารณะศรีนครินทร์สถานที่สาขาถนน
ที่ไหนก็ได้ครับ
ถนนก็ได้ถนนก็ได้ถนนถนน
อ๋อไม่ใช่หรอกว่าศรีนครินทร์ที่ไหนวะที่ที่เดินไปนอนที่นั่นสามวันสองคืน
โอ้ย
แม่งเจอแต่ล้อเรือ
ตาเติร์ดตาเติร์ดมาตาเติร์ดหนึ่งสอง
เปิด
เมล็ดฟัก
จะเอาหนึ่งสองสาม
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เอ๊ะ ไม่แน่ดู
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ผมอดทองแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือกเบอร์หนึ่งด้วยว่ะ
คำนี้บอกได้เลยว่าถ้าเติร์ดไม่ได้นะฮะก็ไม่ได้เอาทองไป
ถ้าเติร์ดไม่ได้นะขอให้หำมึงเล็กลง
เมล็ดฟักอยู่
ตำแหน่งไหนดีตำแหน่งหนึ่งถึงเก้า
พอแล้ว
ตำแหน่งที่หนึ่ง
ตำแหน่งที่สิบนะฮะเติร์ดเลือก
ตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะ
หนึ่ง
ตำแหน่งที่หนึ่งสระเอครับ
ตำแหน่งที่สาม
ตำแหน่งที่สามลอลิงกะลันฮะ
รู้เอ้ยรู้ได้ไงยังไม่
เล็ก
อะไรที่ไหนเรา
ลอเล็ก
โอ้
ลอลิงไม้แต่คูลอลิงไม้แต่คูห้า
เอ้ย
ฟอฝาไม่หันอากาศ
เอ้ยเรียกตอบไม่ได้หรอก
เติร์ดถ้ามึงตอบไม่ได้นะขอให้มึงหำเล็กลง รายการเราบอกแล้วรายการ
เมล็ดฟักทองครับ
เมล็ดฟักทองถูกต้อง
โอ้ย
คะแนนเท่ากันด้วยอ่ะเป็นแปดต่อแปด
ดูแต่ละคน
เอาแปดต่อแปดเท่ากันด้วย
แต่มีข้อแม้รอบหน้าสองคะแนนเมล็ดฟักทองก็เป็นชื่อของกินชนิดหนึ่งนะอยู่ที่ตามือ
นี่ไงตามือแล้วนี่ไงเนี่ย
ตอนนี้คะแนนเท่ากันแปดต่อแปดรอบหน้าสองเท่า
ตอนนี้มีสิทธิ์เลือกได้อีกคนละสามครั้งถ้าอยากได้ทองมีสิทธิ์เลือกได้อีกคนละสามครั้ง
เอาเอาเอาเบอร์เลือกก่อนหนึ่งหนึ่ง
เมล็ดฟัก
สองครับสอง
เอาเบอร์สอง
เบอร์สองเออเบอร์สองเราใบ้ให้ว่ามีสี่พยางค์
กี่ตำแหน่งกี่ตำแหน่ง
<laughs> มีอยู่สิบตำแหน่ง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเออสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เมล็ดฟัก
โอ้
เชิญไปฟักที่อื่นเถอะกูบอกแล้วให้ฟักไข่ที่อื่น
เอานะอาเบอร์เลือกตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งถึงสิบเอ็ดสิบเอ็ด
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคุณผู้ชมคุณ
เอาทองให้ได้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งคุณผู้ชมฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเออเติร์ดเติร์ดเติร์ดถ้าพูดขนาดนี้หำมึงก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะ
ตำแหน่งตำแหน่งไหนดีตำแหน่งไหนดีอาเบอร์
เอาตำแหน่งที่เก้าครับ
ขออนุญาตนะ ตำแหน่งที่เก้าเหรอครับเออตำแหน่งที่เก้าสระเอะ
อีกแล้วสระเออีกแล้ว
เอาสามครับ
ตำแหน่งที่สามสระเอะอีกนั่นแหละ
ไม่เหอะ
อีกครั้งหนึ่งนะให้โอกาสอีกครั้งเดียวที่เลือกนะถ้าถูก
อ่ะหนึ่ง
ตำแหน่งหนึ่งรอเรือครับ
โอ้
โอ้
ถามจริงนิดนึงบอกให้ถ้าตอบถ้าถ้าตอบไม่ได้นี่อดได้ทอง
รอ
เปล่าถ้าตอบผิดเนี่ยนะถ้าตอบผิดเนี่ยนะทั้งกองเชียร์ช่วยกันโห่ดังๆเลยนะ
เขาไปเลย เฮ้ยแต่ว่ามันยากนะ
อู
ไม่ยากไม่ยากพี่ก็เราเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ย
้
อ้าวไปใบเขาเอ้ยใบอย่างนี้ไม่ไม่อย่าใบเลยอย่าใบเลยอย่าใบ
เฮ้ยเราก็เล่นกันทุกวันอยู่แล้วอ่ะพี่ไอโชบาโชไบเนี่ย
อาร์เมอร์ตำแหน่งที่
พอแล้ว
พี่อาร์เมอร์ตอบไหม
เดี๋ยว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 ขอคิดแป๊บ
สิบเอ็ดตำแหน่ง มีอยู่สี่พยางค์คำนี้สี่พยางค์ใบให้อยู่
คิดแป๊บคิดแป๊บ
เลือกต่อเปล่าเลือกต่อป่ะ
โอ้ยไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือก
ถ้าตอบผิดนะ
ตอบผิดนะโหดังๆนะโหดังๆ
ให้เวลาตอบ
เอ้ย รอบหน้ามีทองให้อีกนี่หว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เวลายี่สิบวินาทีให้เวลายี่สิบวิ
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจรอบนี้ทองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ตอบมั่วเลยพี่ ตอบ ตอบมั่วเลยตอบมั่ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วเอาห้าครับเอาเบอร์
พี่เพิ่งเล่นเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
เอาเบอร์ห้า
ห้าแล้วกัน ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายทอง
แป๊บหนึ่งนะ
ดอเด็ก
อย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ
เอาสองครับสอง
อะไรอย่าเพิ่งตอบเอานี่มันเล่นทีละคน
สระอะ
มันเล่นทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบแป๊บ
ละ
อะไร
ละ
อ๋อระเบิดเถิดเทิง
เออ
ถูกป่ะ
ถูก
เอ๊ได้สิบสองคะแนนเลยเพราะว่าหกหนึ่งหก สองสิบสองรวมของกาวเป็น
ยี่สิบ
เติร์ดนะถ้าเติร์ดได้ยี่สิบเท่ากันเรามีตัดสิน
บีอาร์เมอร์อ่ะเพิ่งเล่นเมื่อกี้เนี่ยเล่นประจำทุกวันอยู่แล้วในระเบิดน่ะเออ
ตอนนี้จะไปซื้อตัว
อ้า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 อดของ
โอ้โห
ถ้าถ้าสมมติเติร์ดอดทองนะพวกเราโหดังๆนะ
เติร์ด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 ยี่สิบตำแหน่งนะฮะ
ยี่สิบต่อแปด
ยี่สิบตอนนั้นแล้วเก้า
เติร์ดเติร์ดเจ็ดตำแหน่งเติร์ดเจ็ดตำแหน่งเข้ารอบ ต้องเหลือเจ็ดตำแหน่งถึงจะเข้ารอบหกตำแหน่ง
เข้ารอบไม่พอได้ทอง
มัน
หก
บาทหนึ่ง
มีกี่ตำแหน่ง
ตำแหน่ง หกตำแหน่งเนี่ยมีสิทธิ์เสมอ
เติร์ด ตำแหน่งที่หนึ่ง
มันมีกี่ตำแหน่ง
เก้า
มีเก้าตำแหน่งหกพยางค์ เติร์ด
สอง
เติร์ดมีสิทธิ์เลือกแค่สองใบอ่ะเติร์ดมีสิทธิ์แค่สองตำแหน่งอ่ะ
สองคอควาย
คอควาย
อุ้ย จะบอกให้ข้อยากนะเติร์ดเลย
อะไรนะ
บอกให้นะ
มีคำใบ้อะไรไหม
อยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยมีหกพยางค์
ลักษณะนามไม่ใช่อันนะฮะ
และและ อะ
มี
สี่ รอเรือ อืม
เดี๋ยวมีคำใบ้อะไรไหม
ก็ใบ้แล้วไงอยู่ในประเทศไทยมีหกพยางค์
ก็ ไม่ลักษณะลักษณะนาม ลักษณะนามไม่ใช่อันและที่สำคัญ
ลักษณะนามไม่ใช่อัน
และที่สำคัญนะคนไปแวะเวียนบ่อยครั้ง
ใช่
โอ้บินบินเออบิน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 เออบินบินบิน
มี มีมี
เออเดี๋ยวลืมลืมบินไปดูห้องครัวหน่อยดิ
ฮะ
ไปดูกุนเชียงมาสักสองอันดีป่ะ
ไม่มีไม่มีมีแต่เออมีซัว
อ้าวเหรอเออ แล้วเอานั้นเอาบะหมี่ซัวมาแล้วกันจังยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยคน
เออจังหวัดนี้อร่อยมากไอ้หมี่ซัวในจังหวัดนี้
เนี่ยเลยเออกุนเชียงก็อร่อยชอบมากชอบมาก
อืมเออซื้อมาวันหลัง
เออนี่วินวินวันหลังไปแวะกัน
นครราชสีมา
เออ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะเป็นนครศรีธรรมราชก็ได้
โอ้ยไม่ใช่หรอกนับแล้วนครราชสีมา โอ้ยอย่าแกล้งดิ
รู้แล้ว ทีมโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันล้วน
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแกล้งกันดิ
โปรแกรมคอมพิวเตอร์มันล้วน
ไม่ได้แกล้งคอมพิวเตอร์มันลวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวโดนกระทืบนครละ
ตกลงได้ว่านครราชสีมา
นครราชสีมาผิด
เฮ้ย กูนับแล้วเนี่ย
นครราชสีธรรมราชเฮ้ย
โอ้ย ตอบมาดิ
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นคำตอบที่ผิด
เฮ้ย
ผิด ผิดแล้วผิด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  ผิด
โอ้
ผิดผิดเพราะว่า
เออ
เพราะว่าผิด ผิดเพราะว่าเติร์ดเข้ารอบถึงได้ถูกไง
เออเวียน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 เปลี่ยนใจแล้วว่าจะบ้ายเอ้ยเวียนเวียนเวียนว่าจะบ้ายไปซื้อแคบหมูดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยทะเลาะกันเฮ้ย
เฮ้ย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 ขออนุญาตนิดนึงนะเดี๋ยวพี่อาร์มทุกท่านผู้ชมครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตร้องเพลงนี้นะฮะหลอก
ซื้อแคบหมู
<laughs> น่าเห็นไหมนครราชสีธรรมราชจริงๆเฮีย หรือจะเถียง
เออเติร์ดเติร์ด
ในจอเนี่ยดูดิในจอเนี่ยก็เขียน
เอ้ ยอย่าแกล้งกันดิ
เนี่ยเห็นไหมนครราชสีธรรมราชเนี่ย
คำแป๊บ
นครราชสีมอชเนี่ยเห็นไหม ผิดเห็นไหมบอกกันว่าผิด
รู้แล้วรู้แล้วเวียนเวียนเวียนทีมงานมันทีมเล่น
นครราชสีมาอรภาเห็นไหม เห็นไหมเต๋อบอกแล้วว่าเป็นนครราชสีมาอรภาเนี่ยไหม
อย่าแกล้งกันเล่นดิไม่เอา
อันนี้นะคือนครราชสีหีบนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมครับแนะนำครับอย่าผวนครับ
เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าคุณผวนขึ้นมานะฮะเฮ้ยเฮ้ยหนุกจุงเบย
สีหีบ
สีหีบเอามา
เป็นจังหวัดที่ขายพวกแคบหมูนะฮะน้ำพริกนมแถวภาคเหนือนะเจ้า
เอา
เอ้ยไม่ใช่ขายกุนเชียงแหมฟีนฟีนฟีนไม่น่าเลย
สีหีบ
ไม่น่าบ้ายเลย
สีหีบ
อ่ะให้เขาไปเถอะเติร์ดเขารู้แหมหยิบสองคะแนนเข้ารอบ
และแถมได้ทองหนึ่งบาทไปด้วย
ทองเดี๋ยวแจกให้หลังรายการธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกป้ายให้ก่อน
โอ้
อ่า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 
ยกป้ายให้ก่อนยกป้ายให้ก่อนเอาทองไปหนึ่งบาท
เน่
อ่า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 
เออเอออะไรนะคนตกรอบได้เยอะกว่าคนเข้ารอบกันเหรอ
อ่า
อย่า
เอออัน
เออมานั้นเดี๋ยวเราก็ช่วงนี้ระหว่างพี่อาร์มนะฮะใส่ป้ายนะฮะเราก็จะพัก
ไม่ไม่ใส่แป๊บเดียวใส่แป๊บเดียวประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
หนึ่งนาทีครึ่งจับล่ะ
บอกอ้าวอ้าวอ้าวเราบีบินเราพาอาเมอร์ไปที่ตรงนี้ดีกว่ามาอาเมอร์มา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 
มาตอนนี้พี่อาร์เมอร์ก็อยู่ที่ส้นตีนฮะเอ้ยพี่ทีนครับ
เออขอถามเออบีบินถามอาเมอร์เล็กน้อยดีกว่าเป็นไงง่ายไหม
พี่อาร์เมอร์ง่ายไหม
ฮัลโหล
พี่อาร์เมอร์เดี๋ยวเปล่า หมาเห่า
ไออาร์เมอร์
เออ
วินหมดเวลา
โหดไปถามเอาเมอร์ดิยากไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงยังถ่ายรายการไม่เสร็จ
หมดเวลาแล้ว
ยากป่ะยากป่ะ
ยังถ่ายรายการไม่เสร็จ
หมด เดี๋ยวกูจะนอนแล้ว
เฮ้ยพี่นี่ยากนะแต่ว่า
หมดเวลา
แล้วก็ พี่อาร์เมอร์อยู่เปล่า
เอ้ย
นี่ชอบมาก
อ้อย
กูก็นอนไปก่อน
ไออาร์เมอร์
นี่นี่นี่ชอบนคร
เดี๋ยวถ่ายเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวกูปิดเอง
แหมนึกว่าจะเป็นนคร
ถ่ายอะไร
เดี๋ยวถ่ายถ่ายนี่อยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปไม่เสร็จ
ถ่ายอะไรอ่ะ
เอาเมอร์เอาเมอร์มามา
ถ่ายคลิปอย่าถ่ายไม่เสร็จ
ไออาร์เมอร์มึงอยู่ไหน
เอ
พี่อาร์เมอร์มาตอนนี้พี่อาร์เมอร์ก็อยู่ที่แท่นของส้นตีนเอ้ยมิทีน
อ ตกรอบนี่นี่บอกเลยนะตกรอบอาจจะได้ทองมากกว่าคน
ตกรอบอาจจะได้ได้มากกว่าคนเข้ารอบก็ได้อ้าวตอนนี้นะฮะก็จะอยู่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดินแดนของมิสทีนครับเราตรงนี้เรามีอยู่อีกสิบสองแผ่นป้ายด้วยกันครับสิบสองแผ่นป้ายนี้
อ่ะเดี๋ยวขอ เอามาแล้วนี่นี่ วันนี้บอก
ไม่
ทองเออทองเราแจกไม่อั้นวันนี้นะ
ทอง แทงแจกไม่อั้นแทงเนี่ย
เรา รางวัลสูงสุด
รางวัลสูงสุดเป็นทองครึ่งกิโล
สูงสุด ทอง แต่ครึ่งกิโลนี่สามารถได้ทั้งสองอย่างอย่างแรกคือ
ใช่ ได้สองคือด้านหลังสิบสองแผ่นป้ายก็จะมีแท่งลิปสติกนะฮะของมิสทีนนะฮะอยู่สิบแท่งสิบแผ่นป้ายอีกสองแผ่นป้ายก็จะเป็นรูปปาก
เออ
นะฮะเป็นปากที่แม่งหน้าตานี่อือหือใช้ลิปสติกเราดีเหลือเกินนะฮะ อีกสองแผ่นป้ายถ้าเปิดเจอป้ายลิปสติกไปหนึ่งแท่งก็แท่งละหนึ่งบาท
เอามา
เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดเจอรูปปากเมื่อไหร่คือหยุด หยุดทันทีเลย
ได้ขนาดได้ขนาด
แต่เปิดเจอลิปสติกสิบแท่งเลยก็เอาไปเลยทองครึ่งกิโล เปิดเจอปากใบแรกเลยแล้วอีกใบเป็นปากก็ได้ครึ่งกิโลกันแต่ถ้าปากเจอลิปสติกบาทเดียว
โอเคใบแรกครับ
อ่าดาลี่แอนิมอลครับ
ดาลี่เอนาเมลโปรเทค
ยาสีฟัน อ่าอยากได้แบบไหน
อยากได้ปากอยากได้เดี๋ยวสาวพร้อมอยากได้ถามจริงพี่อาร์เมอร์พี่อาร์เมอร์เขามี
รถเลย เอ้ยเอางี้ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเราเปิดเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก็หน่อยเฮ้อะอยากได้ปากอยากได้ปากคืออยากจะได้อะไร พี่อาร์เมอร์มีให้เลือกสองอย่างระหว่างระหว่างปาก กับลิปสติกพี่อาร์เมอร์จะเอาอะไร
เอาลิปสติก
เอาลิปสติกนะฮะ
ลิปสติกสิได้ทองแหม
ถ้าได้ลิปสติกก็ต้องได้ทอง
เอามาเป็นหนึ่ง
พร้อมแล้วสาวมาพร้อมแล้วขอให้เป็นลิปสติกลิปสติกหรือเปล่าหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง เออ
สาวมา
นี่นี่ นี่หนึ่งบาทแล้วหนึ่งบาทแล้ว
หนึ่งบาทแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยด้านหลังเราปรับเราปรับมา
จากนี้ไปต้องเป็นลิปสติกอย่างเดียวเลยนะอาเมอร์หาลิปสติกไปเลย
อ่ารสดีจ้า
รสดี
รสดีเมนู อร่อยหลากหลายเหลือเกินขอให้เป็นลิปสติก
ถามไปแล้ว เจอมาเจอมาเออ
ลิปสติ ก ปึ๊บ
เปิดอ่า
นั่น
สองบาทแล้วสองบาทแล้ว
ขอให้เจอลิปสติกอีก ประตูบ้านไม่ได้ล็อกครับประตูบ้านไม่ได้ล็อกครับเข้ามาได้ครับ
เอาโนเกียชาครับ
เดี๋ยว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  เอฟเฟกต์ใครเปิด
โนเกียชาครับ
เอางี้มั้ย
โนเกียชาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานไปจับไอตัวเปิด
เอางี้ใครเปิดเอฟเฟกต์ นี่นี่
sound effect ไอกระดิ่งอะไรพวกนี้ ถ้าจับตัวได้นะ
เอาเหรอ
ถ้าทีมงานคนไหนจับตัวนะจับได้นะให้เพิ่มเงินเดือนอีก สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเปิดมามามาเปิดเลยดีกว่า
ขอให้เป็นลิปสติก
เติร์ด
เอี้ยวอ่ะ พี่อาร์เมอร์สามบาทแล้วพี่สามบาทสามบาทแล้วต่อเลยต่อเลยเอาอะไรดิ ใครเปิด
อ่
sound effect
ขอ
า
ขำขอให้บ้าน
ให้ขอ
มามิโปโกะครับมามิโปโกะครับ
บึ้ม มามี่ปก
ไม่ได้หรอกเข้า
อ๋ออย่างนี้
ผ้านุ่มชุ่มชื้นทำความสะอาดก้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เด็ก
ยังยังยังขอเปิดนี่เลย
ไม่มี
เอ้ย
มึงเปิดเถอะ
เดี๋ยวสิอย่าปรับ ให้เซตฉากไป
อยู่ข้าง
ตอนนี้
เวมันไม่ใช่
ครับดูที่ว่าจะได้เป็น
ปึ้งเออ
เออสี่บาทแล้ว
นี่นี่นี่จะบอกให้นะไม่เหมือนเติร์นนะเติร์นได้ใบแรกเป็นลิปสติก
ไอ้ฝรั่งผัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่
อาบเดี๋ยวนี้
ยังไม่อาบเดี๋ยวผมจะอาบตอนหลัง
เอาต่อไปนะเอาเต็กโตครับเต็กโต
เด็กต่อปกป้องมั่นใจทุกวัน
ปกป้องปกป้องหัว เมอร์นะครับ
ตอนนี้เติร์ดนะฮะหำใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะถึงได้พูดนะฮะ
ใบที่ห้า
ออกมาเป็น ออกมาเป็นอ้าวพร้อมแล้วเปิดแล้วออกมาเป็น หยุดเลย
หยุดเลยอ่ะ
โอ้ยได้สี่บาทเองเหรอ
เออสิบบาทไม่ไม่ต้องแถมหรอกพอแล้ว วันนี้สรุปแล้วอาร์เมอร์รับทองสี่บาท
ใครมันตบมือวะ
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
ใครก็ได้โตแล้วอะ
อืมอืมอื
อ่ะเฉลยหน่อยลูกปัดแต่เริ่มจาก
ม นีเวียเมน ลิปสติกมีโอมีแมวต้องมีโอ ลิปสติกเอสยี่หกโปเกสโก ปาก ฟิชเชอร์แมนเฟนลิปสติกคอมฟอร์ตน้ำเดียวลิปสติก เทสโต ลิปสติก
พอแล้ว
เท่าแก่น้อยลิปสติกเอ๊ะวันนี้ทำไมคันไม้คันมืออยากกดปุ่มบล็อกยังไงไม่รู้
เอ้ย วันนี้นะฮะทำเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมเดี๋ยวพี่อาร์มผมขออะไรอย่างหนึ่งซูมรูปปากให้เติร์ดหน่อยดิ
เอ้ย
อยากอยากกดซาวดีใช่ไหมได้ซูมรูปปาก ซูมรูปปากไปให้เติร์ด ทำไมวันนี้อยากกดปุ่มบล็อกจัง เฮ้ยกดปุ่มบล็อกเลยกัน
เออพอแล้ว สงสารคนตกรอบมั้งเหอะคนตกรอบเขาได้ทองมาสี่ล้านเรียนสรุปหน่อยวันนี้เติร์ดอาเมอร์รับทองไป
สี่บาท
อ่ารอบ พักกันสักครู่แป๊บหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีครึ่งเดิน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